คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย สวัสดีครับเพื่อนสมาชิก วันนี้เรามาดูเลขดับกันบ้าง วันนี้ สิบห้า กรกฎาคม พรุ่งนี้ สิบหก กรกฎาคม เราจะมาดูดับบน อ่าเราทำตัวเลขมาเรียบร้อยแล้วแหละ สรุปมา สามตัวบนก็อาจจะหลายชุดหน่อยนะ สองตัวล่างก็เรียบร้อยไปแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็จะมาหาสูตรที่ทำการตัดคัดเฟ้นนะ โดยใช้เลขดับนี่แหละ ดับบนดับล่าง ดับล่างคำนวณไปแล้วนะ คำนวณไปแล้วลงคลิปไปแล้ว สถิติเจ็ดงวด ใช้หลักหมื่นบวกสิบสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่ง บวกสอง ห้า หนึ่ง หนึ่งคงที่ได้ผลลัพธ์คือดับสองดับเจ็ดดับแปดดับเก้านี่คือดับล่าง ทีนี้ดับบนล่ะครับ ดับบนเราใช้ยังไง ดับบนเราจะใช้สถิติเจ็ดงวดเช่นกัน หลักหมื่น บวกหลักสิบ ร้อยสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่ง บวกหกหนึ่งหนึ่งคงที่ งวดที่จะถึงหลักหมื่นเลขสี่ เอาผลการออกงวดก่อนหน้านะครับ คืองวดที่หนึ่งกรกฎาคมมาคำนวณเพื่อที่จะเฟ้นหา สิบหก กรกฎาคม หลักสิบเลขห้าหลักหมื่นหลักสิบร้อยสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่ง นี่สามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งหลักร้อยคือเลขสาม แล้วไปบวกหกหนึ่งหนึ่งคงที่สี่บวกห้าบวกสามนี่เป็นสิบสองบวกหกบวกหนึ่งบวกหนึ่งคงที่นี่เราจะได้เลขแปดเก้าศูนย์นี่คือดับบน นี่คือสูตรผลลัพธ์เรียบร้อย แต่สถิติเป็นอย่างไรใช้สูตรนี้นะ ถอยหลังไปเจ็ดงวด นี่ผลการออกสามตัวบนสองตัวล่างนี่ผลการคำนวณห้าหกเจ็ด ออกสี่ศูนย์สามดับได้ไหมครับดับห้าหกเจ็ดดับได้ถูกต้องทั้งสามตัดทิ้งได้หมดเลยตัวนี้ ก็ออกบนออกสี่ศูนย์สาม นี่ออกเก้าสามแปดดับสี่ห้าหกดับได้ถูกต้องผ่าน ดับหนึ่งสองสามออกสี่สี่หกผ่าน ดับหกเจ็ดแปดออกศูนย์เก้าห้าผ่าน ดับหนึ่งสองสามออกห้าหกเจ็ดนี่เห็นไหมตัดทิ้งได้หมดเลยผ่าน ดับศูนย์หนึ่งสองออกเก้าหกเจ็ด ผ่าน ดับเก้าศูนย์หนึ่งออกห้าสองห้าแปด เก้าศูนย์หนึ่ง สองห้าแปดผ่านนะไม่ไม่ชนกันตัดทิ้งได้หมดนะเลขดับเรา นี่คือการใช้เลขดับเพราะฉะนั้นวันนี้นะหลักหน่วยเลขสี่ หลักอ่าสิบเลขห้า ร้อยสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งเลขสามบวกเป็นสิบสองบวกหกเป็นสิบแปดได้เลขแปดเดินหน้าหนึ่งเลขเก้า เก้าเดินหน้าหนึ่งได้สิบ แปดเก้าศูนย์ดับบนแปดเก้าศูนย์ สิบหก กรกฎาคม หก สาม อ่ะฝากไว้เท่านี้นะครับจดสูตรช้าๆนะครับไม่ต้องรีบเร่ง แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าอาจารย์จะมีสไลด์ สรุปสามตัวบนสองตัวล่างให้อีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับก็จบเพียงแค่นี้ วันนี้ขอให้ท่านโชคดีนะเฮงๆนะครับร่ำรวยร่ำรวย สวัสดีครับ คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชมเนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติเพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย